สวัสดีครับ ตราบที่คิดว่าเรานั้นสำคัญ ความดื้อด้านดึงดันมันก็เพิ่ม ตัวตัณหาก็จะหลากมากกว่าเดิม ยิ่งรุนแรงเหมือนแต่งเติม ห้ามเหิมใจ หากเผลอปล่อยให้มันรากกระชากถู ก็จะยึดความเป็นกูผู้ยิ่งใหญ่ ก็จะหลงว่าตัวกูจะไม่ตาย ก็เลยกล้าท้าทายไม่เกรงกลัว โลกธรรมนำชี้มีสองด้าน เพื่อให้ปรับจิตวิญญาณทั้งดีชั่ว จะเป็นเกราะใช้กำบังระวังตัว มีบวกลบอยู่ครบครัวมีชุชั่วดี ทวิลักษณ์เป็นหลักคิดวินิจฉัย ได้มาก็เสียไปในวิถี เรื่องจะให้อยู่นิรันดร์นั้นไม่มี กฎแห่งกรรมจะบ่งชี้ให้เป็นไป การเกิดก็ผ่านไปไม่ย้อนถอย เหลือความแก่เริ่มทยอยมาลามไล่ กับความเจ็บจะเคลื่อนทับลำดับไป สุดท้ายตายเน่าเหม็นเป็นซากเดน ไก่ไม่ขันดวงตะวันมันก็ขึ้น อย่างงี่เง่าเมามึนเที่ยวทำเล่น ไม่มีใคร ใครๆเขาก็ทำเป็น ลองคิดใหม่ใช่ยากเย็นไม่เป็นกู ครูเล็กลำปางวารกรออนไลน์ พบกันถือว่าเป็นบุญวาสนา มีโอกาสแบ่งปันสิ่งดีๆให้แก่กัน ถือว่าเป็นกัลยาณมิตร เงินกับเวลามันมีค่าต่างกัน เงินมีอยู่ในกระเป๋าเท่าไรเรายังรู้ แต่เวลาที่เหลืออยู่เราไม่รู้เลยว่ามีมากน้อยแค่ไหนนะครับ